สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ ก็คือพี่หนันจะมาสอนทุกคนทำไดคัตรูปเต้าอ้วนกันนะคะอ่าจริงๆแล้วการทำไดคัตอะค่ะ มันสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ แล้วก็หลายแอปด้วยนะคะ มันจะมีแอปสำเร็จรูปที่เอ่อที่เราสามารถเอารูปใส่แล้วก็ทำได้เลยนะ แต่ตอนนี้เรากำลังเรียนการใช้โปรแกรม ibis Paint อยู่ เราก็จะมาทำไดคัตรูปใน ibis Paint กันนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่แอปได้เลยจ้ะ เสร็จค่ะ แล้วก็ให้ไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดหน้าต่างเปล่าขึ้นมานะคะ ก็ให้ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะ ถ้าตรงนี้ใครไม่ได้ตั้งก็สามารถตั้งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็เบื้องต้นนะคะ ให้ทุกคนไปเปลี่ยน background ก่อน ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีขาวเนาะ เวลาเราตัดต่อมันจะยากนะคะ ก็ให้ทุกคนไปเปลี่ยน background ให้เป็นสีดำก่อน โดยที่ให้เรามาที่แฟ้มตรงนี้นะคะ ก็คือแฟ้มที่มีเครื่องหมายหนึ่งนะ เสร็จแล้วนะ เราจะเห็นพื้นหลังข้างล่างสุด เขาจะเขียนว่าพื้นหลังนะ มันก็จะมีสีให้เราเลือก ให้เราคลิกสีดำได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะดึงภาพเต้าอ้วนขึ้นมานะคะ ก็ไปที่แฟ้มเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเพิ่ม layer โดยการไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ คลิกหนึ่งทีนะ ค่ะ มันก็จะขึ้น layer นะ ทุกคนจะเห็นว่าภาพแรกของเราเมื่อกี้คือ layer หนึ่ง เมื่อกี้เราเพิ่มมาอีกอีก layer หนึ่งก็จะเป็น layer สองนะคะ ให้ทุกคนเลื่อน cursor ให้มาตรง layer สองนะ เสร็จแล้วไปที่กล้องถ่ายรูปค่ะ แล้วเราก็ดึงรูปที่เราต้องการจะทำไดคัตเข้ามานะ อาจจะเอารูปตาอ้วนรูปนี้นะคะ อ่ะ ดึงเข้ามาเสร็จแล้วให้ปรับก่อน ถ้ามันล้น ถ้ามันล้น background ก็ปรับรูปให้มัน ให้มันพอดีนะ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราปรับเรียบร้อยแล้วให้ติ๊กถูกได้เลยนะคะ แล้วเขาจะถามในเรื่องของการแยกลายเส้นให้เรากดยกเลิกไปนะ อ่ะ เรียบร้อยเราดึงภาพเข้ามาแล้ว เห็นไหม อ่ะ ต่อไปเราจะเริ่มในการตัดต่อนะคะ ทำไดคัตรูปของตาอ้วนนะคะ การทำไดคัตก็คือเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่ายางลบนะ ให้คลิกไปที่ยางลบค่ะ ยางลบนะคะ เอ่อ เราสามารถเลือกขนาดก้อนของยางลบได้นะ ก็คือการเลื่อนขนาดก้อนให้มาดูตรงข้างล่างนี้นะคะ เลื่อนเนี่ยค่ะ เครื่องหมายเนี่ยให้บวกเนี่ยหรือลบได้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเราอยากได้ความรวดเร็วก็ใช้ก้อนใหญ่อะไรเงี้ย แล้วแต่ทุกคนได้เลย เสร็จแล้วเราก็ลบไปตำแหน่งที่เราต้องการจะลบได้เลยนะ แบบนี้นะ ลบไปได้เลย อันไหนที่เราไม่ต้องการก็ลบไปทิ้งนะคะ อ่ะ ก็แรกๆเราอาจจะลบแบบกว้างๆไว้ก่อนนะ แต่พอใกล้ๆตำแหน่งที่เราต้องการก็พยายามเหลือไว้เนาะ เดี๋ยวมันจะกินเนื้อเขานะคะ เสร็จแล้วก็ขยายนะ ขยายย่อขยายไปให้มันชัดที่สุดเนาะ แล้วเราก็ เลือกยางลบให้มันเล็กลง แล้วก็เก็บรายละเอียดของเขาไปนะคะ อ่ะ ก็ค่อยๆลบไปแบบนี้นะ อ่า การทำไดคัตนะคะ มันจะใช้ความละเอียดรอบ ความละเอียดเนาะ ความใจเย็นนิดนึงนะ ก็แรกๆอาจจะไม่ค่อยเนียน แต่ถ้า แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเก่งเองนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะ เอ่อ ถ้าทุกคนทำไดคัต โดยวิธี ibis Paint นะคะ พี่หนันว่านะ ทุกคนจะชอบ เพราะว่าพี่หนันอะชอบมากเลย เวลาแบบเครียดๆหรืออะไรเงี้ย จะชอบมานั่งทำไดคัตรูปนะ มันเหมือนเป็นการรีแลกซ์ชนิดหนึ่งอะนะ มันสนุกดี แล้วมันเก็บรายละเอียดได้เยอะอะ มันบาง บางโปรแกรมที่เราไปใช้ตัดต่อทำไดคัตบางทีมันเก็บไม่ได้หมดเนาะ เงี้ย ก็ค่อยๆลบไปนะ อันไหนที่เราไม่เอาก็ลบไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ บางทีก้อนเล็กมันจะเก็บ ภาพมันแตกเนาะ เราก็ขยายก้อนใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เงี้ย ให้มันเก็บได้หมดเนาะ แล้วก็ เลื่อนๆซูมๆเลื่อนไปเรื่อยๆอะค่ะ หมุนไปเรื่อยๆให้เราถนัดที่สุดนะ อืม ถ้ามัน อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ลบไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หนันขออนุญาตไปลบก่อน แล้วเดี๋ยวจะมา อ่า มาให้ดูตอนขั้นตอนของการเซฟรูปนะคะ
ที่มันหมดใจงานแต่งแล้วแยกทางกันไปโว้โอ้โอ้ โอ้ โลกนี้มีคนตั้งอีกมากมายอ่อนสอนเหตุอย่างแค่คนที่มันใจร้ายถึงที่มันบ่ถึงตายแม่ใจมันสิเจ็บหลายสร้างแม่ มัน หลายพรุ่งนี้ค่ำคืนยังอีกยาวไกลกินเหล้าเข้าไปแล้วก็โดนโบกมือยาวไปแจกนิ้วกลางให้มันสะใจแล้วบอกว่ากูไม่เป็นอะไรคิดมากไป กับชีวิต
อ่ะพอเราตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราทำไดคัตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รูปเต้าอ้วนที่เราต้องการนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเซฟเพื่อนำไปใช้นะคะ ก็ให้ทุกคนไปที่เครื่องหมายถูก ตรงนี้นะ ลูกศรตรงนี้นะคะ ขอโทษที คลิกหนึ่งทีนะคะ แล้วมันจะขึ้นเป็นการตั้งค่านะคะ ให้ทุกคนไปที่บันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสนะคะ กดหนึ่งที รูปนี้ก็จะไปอยู่ในคลังภาพของเรานะเราก็สามารถมาเช็คได้ว่ามันมาอยู่จริงหรือเปล่า เห็นไหม รูปตาอ้วนก็มาอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเอารูปตาอ้วนนะคะ ไปใช้ในการตกแต่งชิ้นงานของเราได้เลยนะคะ ก็พี่หนันก็หวังว่าทุกคนน่าจะทำไดคัตภาพได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาสอน อ่า การดูดสีไว้ใช้งานนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ